สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีกระบะ4ประตูออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ เป็น4ประตูตัวสูงครับ เกียร์ออโต้ เครื่อง 2005 รุ่นนี้คือ Nissan navara ปี 2013 ครับ เป็นตัวคาลิเบอร์ตัวสูงครับ คันนี้มีราวจับหลังคาให้ชุดแต่งแม็ก พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ระบบ cruise control มีมาให้แล้วในรุ่นตัวนี้ครับ นี่คือ Nissan navara 2.5 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 ดีเซล รุ่นนี้เป็นตัว sport version นะครับ รุ่น sport version ตัวนี้คุณผู้ชมครับได้อะไรครับ 1 ครับแม็กนะครับล้อแม็กตัวรถนะครับ สวยงามแน่นอนรวมถึงยางคุณผู้ชมครับ เป็นยาง all terrain ปี 2022 ราวจับต้องบอกกันว่า เหมือนเราขอแยกขึ้นไปนะครับราวจับเหมือน ของตัวฟอร์ดตัวใหม่อะ Stormtrak นะครับราวจับแบบนี้เลยมันจะเป็นคล้ายๆ เป็นเอาพาดกันนะครับ แต่ตัวนี้มีมาให้เลยนะครับ เป็นนาวาร่าปี 2013 มีราวจับให้ตรงนี้ สามารถใส่ของแล้วก็มัดเชือกเวลาใส่ของที่มันมีลักษณะที่ยาวนะครับ สามารถวางทาบได้เลยนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับ ก็เป็นของนิสสันเลยโลโก้นิสสันหมดเลยนะครับ นะครับ นะครับ มีกล้องให้นะครับ รุ่นนี้มีตรงพวงมาลัยเนี่ยมี multifunction ให้เวลาปรับเครื่องเสียง แล้วก็ มีระบบ cruise control นะครับ ควบคุมความเร็วตัวรถก็มีมาให้เป็นการล็อกความเร็วนะครับ รุ่นนี้กระบะ4ประตูออโต้นาวาร่าปี 2013 นะครับ สภาพรอบคันรถเป็นประมาณนี้รถอาจจะมีเก็บสีมาให้เป็นบางชิ้น แต่รถสภาพได้ความเดิมบางครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับ มีไฟตัดหมอกให้ไฟ daylight มีมาให้นะครับ นี่รอบคันตัวรถนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ แม็กสวยเป็นแม็กของตัวนาวาร่าเลยนะครับ ได้ดิสเบรกด้วยนะครับ เป็นยาง all terrain ปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลย ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ นี่นะครับเชสซีสวยเชสซีไม่ผุนะครับ นะครับ บันไดข้างมีมาให้ครบเลยนะครับ ของตัวนิสสันนาวาร่าเลย เปิดมาด้านในนะครับ แผงประตูสวยกระจกไฟฟ้านะครับ ขอบเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับรถได้เดิมไม่เคยชนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มาดูที่เบาะนะครับ ตรง เบาะผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะสภาพสวยนะครับ เพดานบนสวยงามอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานหน่อยนะครับ นี่ครับ ม่านบังแดดมีมาให้ครบเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถใส่ของได้ไฟใช้งานได้ปกตินะครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาทางช่อง YouTube นะครับรถยนต์มือสองขอนแก่นครับก็ใครเข้ามานะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปในการลง YouTube นะครับ นี่ครับสำหรับช่องนี้ครับจะเป็นการรีวิวรถยนต์มือสองครับที่ว่ารถเดิมบอกเดิมรถชนบอกชนและมีวิธีการสอนดูด้วยว่ารถเดิมดูอย่างไรนะครับใครที่เข้ามาดูช่องนี้ หารถมือสองใช้งานสภาพสวยสภาพตามรายงานตามความเป็นจริง ผมนะครับรับประกันได้เลยว่ารีวิวตามความเป็นจริงแน่นอนนะครับและมีวิธีการสอนว่ารถแต่ละคันนะครับ เดิมไม่เดิมยังไง ผมมีสอนหมดนะครับ ทุกคลิปผมมีสอนนะครับ คุณผู้ชมครับใครที่อยากขายรถนะครับ เรารับซื้อเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะตอนเดียว รถแคปรถ4ประตู หรือรถ MPV หรือรถ PPV ที่เป็น 7 ที่นั่ง นะครับ ตั้งแต่ราคาหลักหมื่นถึงหลักล้านเรารับซื้อหมดเลยนะครับ ใครนะครับที่เป็นขับเคลื่อน4ล้อ หรือขับเคลื่อน2ล้อ เรารับซื้อเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ใครเข้ามาก็ ฝากกันด้วยนะครับ ถ้าสนใจขายรถขึ้นให้หน้าจอทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เข้ามาใหม่ ยังไม่กดติดตามก็ฝากติดตามให้ด้วยช่องนี้มีประโยชน์แน่นอนใครหารถมือสองซื้อร้านผมนะครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่คลิปนี้มีความรู้นะครับในเรื่องของการดูรถมือสองนะครับในเรื่องของความเดิมแต่ละชิ้นเนี่ยดูอย่างไรผมมีสอนให้แน่นอนนะครับใครเข้ามายังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับถ้าหากคลิปมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเรื่องขอนแก่นนะครับถ้าพร้อมที่จะไปรับชมคลิปแล้วนะครับฝากกดไลค์1ไลค์แล้วก็ ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ถ้าพร้อมแล้วไปกันครับ กระจกตัดแสงเป็นแบบออโต้แล้วไม่ต้องปรับด้วยมือนะครับปรับให้อัตโนมัติแล้วมีมาให้แล้วนะครับ เรื่องเบาะผ่านไปเรื่องคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเลยนะครับมีที่ใส่วางของให้ด้วยนะครับเป็นชั้นหลุมลึกลงไปนะครับแอร์แบ็กมีมาให้ทั้งฝั่ง พวงมาลัยคนขับแล้วก็ด้านหน้าผู้โดยสารนะครับข้างคนขับเกียร์ใส่ของนะครับมีรีโมทกุญแจให้ตัวนี้ก็เป็นของนิสสันนะครับ นี่ครับตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแอร์ปรับตรงนี้นะครับเกียร์ออโต้5 speed นะครับมีเกียร์4เกียร์3เกียร์2เกียร์1สามารถเล่น change เกียร์ได้ด้วยนะครับตัวนี้มี5 speed นะครับ นี่ครับ เปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับพวงมาลัยเดี๋ยวพามาดูฝั่งทางนี้นะครับเดี๋ยวมาดูมุมมองตรงนี้กันก่อนกระจกมีร้าวตรงนี้หน่อยนะครับกระจกจะมีร้าวไม่รู้กล้องถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับชี้คุณผู้ชมดูด้วย นี่ครับกระจกมีร้าวตรงนี้หน่อยนะครับนิดเดียวนะครับตรงนี้นะครับหินดีดใส่นะครับ ติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามเลยนะครับ ครับ แผงประตูสวยนะครับกระจกไฟฟ้าได้ทุกบานเลย Auto จะได้ฝั่งคนขับคนเดียวนะครับ ขอบเส้นสายเดิมรถไม่เคยชนเม็ดอาร์คเห็นนะครับ สามารถ add ไลน์ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผมได้นะครับอยากดูตรงจุดไหนสามารถดูเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูหมดเลยนะครับ ไปแล้วนะครับเรื่องความเดิมนะครับ ซุ้มซอกเม็ดอาร์คเห็นเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับมุมมองนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับเบาะสวยเป็นเบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับอาจจะมีการแตกลายงานเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ด้านหลังไม่ค่อยมีการใช้งานเท่าไหร่นะครับรถไม่วิ่งน้อยไม่วิ่งแสนกว่านะครับ ลูกค้าดูแลรักษาได้ดีนะครับ นี่นะครับคนขับน่าจะมีการใช้งานเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้ ไม่มีการเจาะข้างนะครับ นี่ครับ เสาคานเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับถ้าโดนชนมาตรงตัววงรีตัวนี้ก็จะเละนะครับวงกลมก็จะเบี้ยวนะครับนี่คือเสาคานเดิมหมดเลยนะครับน็อตมีการขยับทำสีมานะครับน็อตมีการขยับทำสีมาขยับทำสีแต่เส้นสายเห็นครบถ้าเส้นสายไม่เห็นแสดงว่ารถมีการโดนชนมานะครับต้องให้ดูขอบทั้งสองฝั่งขอบทั้งสองฝั่งต้องมีเส้นสายมันจะเป็นรอยซิลิโคนเวลาหยิกไปปุ๊บจะเห็นเล็บหยิกนะครับจะเห็นรอยเล็บนะครับเราต้องเอาเล็บจิกเข้าไปนะครับ จะเห็นรอยเล็บที่เราจิกไปนะครับสองฝั่งเปรียบเทียบเหมือนกันเลยนะครับสองฝั่งต้องมีเหมือนกันแม้จะทำสีแต่ต้องเห็นร่องรอยความเดิมของตัวรถนะครับมันจะชนเวลาชนจะชนตามขอบนะครับต้องไล่ดูขอบทั้งสองฝั่งเปรียบเทียบกันเสาคานก็เหมือนกันดูเปรียบเทียบกันผมแนะนำให้ดูแบบนี้นะครับประมาณนี้เรื่องความเดิมรถนี่ครับ นะครับ กันชนหลังนะครับครบมาในข้างครบราวจับครบแล้วนะครับสีสันตรงนี้สวยงามเลยนะครับตะเข็บซุ้มซอกเห็นหมดเลยเม็ดอาร์คก็จะเห็นนะครับ ไล่ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ มาดูเรื่องเชสซีนะครับ เชสซีสวย นะครับ นี่ครับไม่มีผุนะครับ ยางอะไหล่ก็ครบนะครับ อันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ นี่ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งทางบานนี้กันนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่คือแผงประตูฝั่งด้านหลังคนขับนะครับตอนที่2อาจจะมีริ้วรอยตรงนี้หน่อยนะครับ มีริ้วรอยการใช้งานตรงนี้หน่อยนะครับแต่น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ นะครับ นี่ครับ ให้ดูตรงปีกข้างให้ดูตรงการนั่งและให้ดูตรงที่พนักพิงนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับให้ดูหลังคาเพดานบนด้วยนะครับ นี่ครับมาต่างจังหวัดจะได้ไม่ผิดหวังนะครับเวลามาดูร้านผมนะครับ เน้นให้ดูคลิปนี้เกือบจบ นะครับ นี่ครับ กระจกไฟฟ้าทุกบานออโต้คนขับ central lock มีมาให้นะครับเม็ดอาร์คเห็นทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เรื่องแผงประตูทุกบานนะครับ เบาะนะครับอาจจะมีการแตกรายงานตรงนี้หน่อยแล้วก็พวกนี้นะครับการใช้งานเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับฝั่งคนขับนะครับ โดยรวมโอเคไม่มีขาดนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ ไฟตัดหมอกมีมากระจกมองข้างพับเก็บแมนนวลแต่ว่าปรับไฟฟ้า เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน นะครับ ของนิสสันเลยนะครับไฟฉุกเฉินแอร์ปรับอยู่ตรงนี้นะครับพวงมาลัยมี multifunction ให้คือการ sync กับหน้าจอตรงนี้เครื่องเสียงใช้งานได้ นี่ครับประมาณนี้เรื่องเสียงเพลงนะครับก็ควบคุมโดยพวงมาลัยได้ถัดไปนี่คือระบบ cruise control เป็นการควบคุมความเร็วตัวรถครับนี่คือการล็อกความเร็วครับระบบ cruise จะขึ้นให้รุ่นนี้นาวาร่ามีมาให้แล้วนี่คือ sport version ตัวท็อปที่สุดในรุ่นนาวาร่ารุ่นนี้นี่ครับก็ปิดไปนะครับสามารถล็อกความเร็วได้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 160,000 โลไมล์น้อยมากนะครับคอนโซลสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับมีแค่กระจกหน่อยนะครับหินดีใส่นะครับที่เหลือก็โอเคนะครับเปิดฝากระโปรงหน้ารถอยู่ตรงนี้นะครับ ภายในรถสามารถใส่ขวดน้ำแก้วน้ำได้เยอะมากเบรกมือเหมาะสำหรับคนที่ใครไปอยากท่องเที่ยวไปตกปลาอะไรได้หมดเลยนะครับไปสวนนะครับ นี่ครับไปได้หลายคนด้วยนะครับไปกับครอบครัวคือ อย่างมากก็ประมาณ4คนนะครับหรือถ้าเกิดมากกว่านี้ต้องเอา7ที่นั่งคุณผู้ชม นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่วิ่งน้อยสภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับเก็บงานรายละเอียด ล้อแม็กผมก็ไปทำแต่งสีสันให้สวยแล้วนะครับเดิมๆแม็กไม่สวยแหละผมเลยไปทำมานะครับเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันก่อนเลขไมล์ 160,000นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องกันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะมาฟังเสียงเครื่องแล้วก็สรุปจบราคากันนะครับ นี่ครับ นี่คือเครื่อง 2005 ครับ VNTURBO นะครับ ให้ดูความเดิมกันก่อนนะครับ น็อตนะครับฝากระโปรงมีการขยับทำสีมานะครับแต่ว่าเส้นสายเดิมหมดเลยนะครับเส้นสายตามขอบของตัวรถคันนี้นะครับจะเห็นหมด สติกเกอร์นะครับในเรื่องของตัวเครื่องปรับอากาศนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ โครงสร้างนะครับจะเดิมเดิมยังไงครับวงกลมอยู่ตรงนี้ถ้ารถยนต์ชนมาวงกลมก็จะเบี้ยวนะครับ น็อตมีการขยับทำสีนะครับรายงานคุณผู้ชมนะครับ เสาคานเดิมหมดเลยนะครับให้ดูเปรียบเทียบสองฝั่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดิมหมดนะครับไม่เคยชนนะครับ รถไม่น้อยนะครับสภาพได้ความสดนะครับ ใครต้องการเน้นบรรทุกของเน้นห้องเครื่องที่มันได้ความสมบูรณ์ภายในที่ว่า คือรถสภาพแบบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นเพจครับ นี่ครับเพจรถนะครับบอกในเรื่องของตัวโมเดลนะครับเชสซี เลขตัวนี้นี่ให้ดูครับ เครื่อง 2005 นะครับนี่นะครับ หมายเลขโมเดลก็มีบอกแชสซีมีบอกหมดเลยนะครับได้เป็นตัวกรองอากาศ นะครับ รุ่นนี้มี ABS ให้อันนี้คือ ABS นะครับมีมาให้ครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเครื่องไม่เคยทำเลยนี่ครับ นี่ครับให้ดูตามซีนหน้าด้วยนะครับ นี่ครับ ให้ดูลึกๆหน่อยคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับเพราะว่าห้องเครื่องอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับ อาจจะเปื้อนฝุ่นหน่อยแต่ว่าไม่มีคราบเยิ้มนะครับจะให้ดูในเรื่องของว่ามันมีอะไรเยิ้มหรือเปล่านะครับผมจะให้ดูสัดส่วนนี้ตรงใหญ่ นี่ครับ นี่ครับแห้งเดิมสนิทนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับแล้วก็สรุปจบรายละเอียดกันนะครับ อันนี้มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่คือ เสียงเครื่องของตัว Nissan navara นี่ครับ ปี 2013 นี่ครับ เครื่องไม่เคกไม่หลวมนะครับมีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์ให้นะครับ ให้คุณผู้ชม ให้ฟังเสียงสองฝั่งนะครับเหมือนกันเลยเดี๋ยวดูอันนี้ด้วย ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ นี่ครับ เครื่องดีนะครับไม่มีควันนะครับ ประมาณนี้เสียงเครื่องยนต์ ก็เดี๋ยวสรุปจบราคากัน รุ่นนี้ Nissan navara ตัวปี 2013 เครื่อง 2005 4 ประตูตัวสูงคาลิเบอร์ ตัว sport version ครับ Auto 5 speed VNTURBO แล้ว รุ่นนี้ common rail แล้ว ราคาค่าตัวคันนี้ผมขอเปิดไว้อยู่ที่ 289,000 บาท ราคาที่ 289,000 บาทท่านได้เลยครับแอร์แบ็กมีมาให้แม็กสวยยางใหม่ คือรถพร้อมใช้ราวจับมีมา ต้องการแต่งแบบลุยหน่อย คันนี้ก็ตอบโจทย์ครับ ก็ราคา 289,000 บาท ซึ่งเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองสนใจโทรถามตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านบนหน้าจอได้เลยสำหรับวันนี้ครับผมและขอนแก่นต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอาจจะเป็นมิวเซเว่นนะครับ ราคา 300,000 กว่าก็รอรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็โทรสอบถามมาได้เลยนะครับ มีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดจัดได้หมดเลยนะครับ ส่งถึงที่เซ็นถึงที่นะครับ การันตีเรื่องเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ดีหมดเลยนะครับ ก็รายงานรถเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสวัสดีครับ